วิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า ในขณะนี้นะคะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่สามารถติดต่อกันได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเป็นห่วงมากๆก็คือคนที่มีความเสี่ยงนะคะ ก็คือผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีความเจ็บป่วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเชื้อนะคะที่เกิดขึ้นจากในสถานที่ต่างๆ รวมถึงจากที่ทำงานของเราแล้วกลับเอาไปฝากให้กับคนที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องป้องกันค่ะ วันนี้ Happy Life by Weeranoot นะคะนำเคล็ดลับนะคะในการป้องกันตัวเองนะคะจากการติดต่อโควิด สิบเก้า มาฝากกับเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับในที่ทำงานนะคะ ข้อแรกที่คุณจะต้องมีเลย ถ้าคุณทำได้นะคะ ก็คือการคัดกรองคนที่เข้ามาในบริเวณที่ทำงานของคุณนะคะ การคัดกรองนะคะ ก็คือสามารถทำได้โดยการซักประวัติหรือว่าการตั้งจุดสแกนอุณหภูมินะคะสำหรับคนที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ถือว่าคุณมีไข้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปในสถานที่ที่มีคนจำนวนมากนะคะ ก็ควรที่จะแยกตัวนะคะ แล้วก็ไม่ไปพบปะกับคนอื่นนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ขณะที่คุณออกไปพบเจอกับผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกไปทำงาน ซื้อของ หรือทำกิจกรรมอะไรที่ต้องพบเจอผู้คนนะคะ ขอให้ท่านนะคะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ตลอดเวลา เทคนิคในการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ก็คือเวลาเราสวมแล้วนะคะ เราไม่ควรที่จะเอามือไปจับที่บริเวณด้านนอกของหน้ากากอนามัยนะคะ เพราะว่าตรงบริเวณด้านนอกนั้นนะคะ เป็นบริเวณที่สัมผัสกับเชื้อโรค เราก็อาจจะนำเชื้อโรคที่อยู่ที่หน้ากากอนามัยเนี่ยนำเข้าร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่แล้วห้ามสัมผัส เวลาตอนที่ถอดออกก็ห้ามสัมผัสเช่นเดียวกันค่ะ ข้อต่อไปก็คือเว้นระยะห่างนะคะ จากคนรอบตัวอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ระยะห่างที่ว่านี้นะคะ จะช่วยป้องกันเวลาที่การไอจามนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้แล้วเวลามีการไอจามเนี่ยโอกาสที่เชื้อจะพุ่งกระเด็นนะคะ มาสู่เราเนี่ยก็มีมากนั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัส การจับ การกอด การจูบในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณจำเป็นที่จะต้องทักทายกับคนรอบข้างนะคะ ด้วยการจับมือคุณก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ไปใช้การทักทายด้วยการสวัสดีนะคะ ถ้าคุณจำเป็นจะต้องกอดก็เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่โควิด สิบเก้า ซาแล้ว คุณถึงค่อยไปกอดคนที่คุณรักนะคะ Work from home ข้อต่อไปนะคะสำคัญมากๆสำหรับที่ทำงานไหนที่สามารถทำได้นะคะ คุณสามารถที่จะ work from home นะคะ ก็คือทำงานที่บ้านนั่นเอง เพราะว่าการทำงานที่บ้านนะคะ จะช่วยลดการติดต่อนะคะ การคอนแทคกับคนรอบข้าง โอกาสที่เราจะได้รับเชื้อจากเขาหรือเราจะปล่อยเชื้อให้เขาเนี่ย มันก็มีความลดลงนะคะ หลายๆงานสามารถที่จะทำที่บ้านได้นะคะ ซึ่งนะคะในองค์กรหรือในหน่วยงานต่างๆเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะพิจารณาได้ว่าใครบ้างนะคะที่สามารถที่จะทำงานที่บ้านได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะอย่างยิ่งนะคะ ที่คุณจะต้อง work from home อีกครั้งค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะ การใช้การขนส่งสาธารณะนะคะ อันนี้ข้อนี้คือถ้าทำได้นะคะ อยากให้คุณหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะการขนส่งสาธารณะนั้นนะคะ จะทำให้เรามีโอกาสที่จะสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ เยอะมากโดยงดการสังสรรค์นะคะ เราควรจะงดการสังสรรค์ในช่วงนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ระบาดที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็เกิดจากการสังสรรค์นะคะ ในสถานที่ต่างๆนะคะ เพราะเวลาการสังสรรค์อย่าลืมว่านะคะ เราต้องมีการสัมผัสใกล้ชิด มีการดื่มกิน มีการอยู่ในสถานที่ที่มีคนจำนวนเยอะ แต่ว่าพื้นที่น้อยมันก็มีความเสี่ยงในการที่จะสัมผัสหรือว่าติดต่อเชื้อโรคได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ งดการสังสรรค์ไว้ก่อนนะคะ การติดต่อประสานงานนะคะ ถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้ค่ะ การเข้าไปเจอตัวพูดคุยโดยตรงอาจจะเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เป็นไปได้ถ้าสามารถทำได้ก็คือใช้ช่องทางการสื่อสารต่างๆนะคะ ทางออนไลน์นะคะ ทางอินเทอร์เน็ต หรือใช้การโทรก็ได้นะคะ หลีกเลี่ยงการเจอกับบุคคลนะคะ ต่างๆให้น้อยที่สุด เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีการระบาดนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะที่อยากฝากเอาไว้นะคะ ก็คือกินร้อนช้อนตัวเองแล้วล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ การนำเชื้อนะคะเข้าสู่ปากและจมูกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะผ่านจากมือของเราเอง เพราะฉะนั้นการกินร้อนจะช่วยลดนะคะ เชื้อนะคะที่อาจอยู่ในอาหารนะคะ การใช้ช้อนตนเองก็เป็นการที่ทำให้เราหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะคะ ช้อนที่มีเชื้อซึ่งเราอาจจะไปจับต่อจากคนอื่นได้ ส่วนการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ พกติดตัวเอาไว้นะคะ ล้างมือให้ครบ เจ็ด ขั้นตอนนะคะ เท่านี้คุณก็สามารถที่จะป้องกันนะคะ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ในขณะนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี Happy Life by Weeranoot วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ